สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปดูเต่า ซูคาต้านะพี่น้อง ตลาดจตุจักรครับ ไปพายเมืองเต่าครับพี่น้อง พี่น้องเต่าครับ เต่าใหญ่มากเลย ใหญ่นะ
แล้วนะครับ
ครับเต่าใหญ่ครับ ซูคาต้า ใหญ่มากเลยครับ โอ้รูเล็กครับ
เต่าไม่เอา ไม่เอาหรอกมันตัวใหญ่มาก
ใหญ่มากเลย อันนี้เต่าอะไรพี่
เลี้ยวผา
เลี้ยวผาด เลี้ยวผาด ถ้าเป็นพวกนี้พี่ตัวใหญ่ๆนี่นะไอ้ซูคาต้า
ตัวละ3,500
3,500นี่เลี้ยวผาดพี่น้อง อันนี้ตัวใหญ่ครับ20 นิ้วพี่น้อง20 นิ้ว อันนี้21 นิ้วพี่น้องก็ใหญ่แห้งครับพี่น้อง ใหญ่มากเลย21 นิ้ว กับ19 นิ้วครับ อันนี้เขากำลังแช่น้ำครับพี่น้อง อย่างไรครับ
กำลังจะเริ่มเลี้ยงเลยเหรอครับใช่ครับ เลี้ยงข้างหน้ามันจะมี5 ข้างหลังมี4ต้องมีให้ครบโอ้ไม่ขึ้นแล้วนะ
นี่เราจะพาไปดูเต่านะครับพี่น้อง หาดูเต่าเป็น เรื่อง สุกะ ไปดูเต่าไปดูเต่าดีกว่า นี่ไง เต่าเยอะๆเลย
ไม่นั่งข้างในหรอ